นี่กำลังเช็คพวกรีวิว เช็คพวกคอมเมนต์ที่แบบว่าลูกค้าปัดมือไประวิงเลยปัดปัดอ่านแล้วมันมีความสุขมากเลยอะ่ะใช้ดีมากเลยค่ะพี่ตั๊กอะไรเงี้ยใช้อยู่นะคะ ดีใจดีใจมากๆเลยที่แบบว่าทุกท่านให้การสนับสนุนเนาะสำหรับตัวเอมี่ของพี่ตั๊กเนาะอะไรเงี้ยคนทำงานอ่ะพอมันทำไปแล้วแบบว่าผลตอบรับดีแบบเนี้ยมันก็จะมีความสุขอะไรเงี้ยลูกค้าใช้ดี ลูกค้าชมมาอะไรเงี้ยค่ะลูกค้าสั่งซื้อซ้ำอะไรเงี้ย มันมีความสุขแล้วมันมีกำลังใจมากๆเลยอะไรเงี้ยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเอมินะ วันนี้ก็เลยจัดโปรเด็ดๆมาให้เนาะซื้อหนึ่งนะคะ 390 บาท ก็แถมให้อีกหนึ่งนะคะ แล้วเพิ่มอีก 110 บาทนะคะ ก็ได้ไปอีก 1 ขวดเป็น 3 ขวดในราคา 500 บาท 4 ชิ้นค่ะ 4 ชิ้นนะ มีสบู่ มีครีมนะคะแล้วก็มีกันแดด แล้วก็มีเซรั่ม4อย่างในมือพี่ตั๊กเนี่ย 590 เท่านั้น ตกใจกันใช่ไหมล่ะ อันนี้ถือว่าเป็นโปรพิเศษ โปรตอบแทนทุกคนแล้วกันนะคะ